ทุเรียนเป็นผลไม้ส่งออกอันดับหนึ่งของประเทศ แต่ปัญหาเรื่องการคัดแยกคุณภาพ ส่งผลให้ประเทศเราเสียทั้งชื่อเสียงและรายได้อย่างมหาศาล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นรพี นาควัจนะ กำลังทำวิจัยเรื่องเซ็นเซอร์เนียนอินฟราเรดแบบออนไลน์สำหรับวัดความอ่อนแก่และความหวานในเนื้อทุเรียน ทีมงานวิจัยนะคะจะเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมเกษตร คณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร Ladkrabang นอกจากนี้เราก็จะมีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็นักศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกค่ะ ค่ะทุเรียนนะคะเป็นผลไม้ส่งออกอันดับหนึ่งของประเทศไทย ส่งออกไปทั้งจีนฮ่องกงเวียดนามแล้วก็ทั่วโลก ปัญหาในตอนนี้นะคะก็คือเราไม่สามารถที่จะทำการคัดแยกทุเรียนได้ทุกพูทุกชิ้น เราจะทำได้เพียงเป็นการสุ่มมาตรวจ หรืออาจจะเป็นการใช้คนเนี่ยค่ะประเมินด้วยสายตา ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย จะส่งผลให้เราเนี่ยส่งออกทุเรียนอ่อนหรือว่าทุเรียนจืดออกไปได้ค่ะการเกิดปัญหานี้ก็จะทำให้ประเทศของเราเนี่ยสูญเสียทั้งรายได้และก็ชื่อเสียงจำนวนมหาศาลเลยทีเดียวค่ะ จึงเป็นที่มาของระบบเซ็นเซอร์เนียอินฟราเรดแบบออนไลน์ เพื่อใช้ในการวัดความอ่อนแก่และความหวานของเนื้อทุเรียน ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราจะสามารถวัดได้ทุกพูนะคะ ก็เป็นการประกันคุณภาพทุเรียนส่งออกของไทย แล้วก็เป็นการแยกชั้นคุณภาพได้อย่างแม่นยำด้วย เครื่องนี้นะคะเรียกว่าเครื่องคัดแยกระดับคุณภาพของเนื้อทุเรียนบนถาดโซ่ลำเลียงค่ะเราจะใช้เป็น visible NIR spectrometer นะคะที่ความยาวคลื่น 450 ถึง 1,000 นาโนเมตรนะคะนำเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมาติดตั้งไว้บนสายพานลำเลียงนะคะทำงานอยู่ที่สปีดประมาณ 0.17 เมตรต่อวินาที ระยะห่างระหว่างหัวโพรบกับตัวอย่างเนื้อทุเรียนของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.5 เซนติเมตร การทำงานของเครื่องนะคะจะเริ่มจากการนำเนื้อทุเรียนที่ปอกแล้วเนี่ยมาวางไว้ในถาดที่ติดตั้งไว้กับชุดโซ่ลำเลียงโดยวางพูในแนวตั้งตรง เนื้อทุเรียนที่วางไว้บนถาดเนี่ยจะเคลื่อนที่ผ่านเซ็นเซอร์เนียอินฟราเรดเพื่อทำการสแกนตลอดแนวกึ่งกลางพลูเพื่อวัดค่า dry matter และค่า total soluble solids ค่าดังกล่าวจะปรากฏขึ้นที่หน้าจอแสดงผลของเครื่อง เครื่องก็จะทำการประมวลแล้วก็ทำการคัดแยกระดับคุณภาพเกรด A เนี่ยกำหนดให้มีค่า dry matter มากกว่าหรือเท่ากับ 32% และค่า total soluble solid ที่มากกว่าหรือเท่ากับ 28% Brix นอกจากนั้นเราก็จะตีว่าให้เป็นเนื้อทุเรียนที่เราไม่ยอมรับ หลังจากที่ผ่านการคัดเกรดมาแล้ว ก็จะมีคนงานยืนอยู่ที่สายพานเพื่อหยิบพูทุเรียนออกไปตามเกรดต่อไปค่ะ การตรวจสอบด้วยวิธีนี้เป็นการตรวจสอบได้ทุกชิ้นนะคะ อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่ทำลายเนื้อทุเรียนค่ะ เราสามารถนำไปใช้กับโรงงานผลิตเนื้อทุเรียนเพื่อการส่งออกนะคะ แล้วก็หน่วยงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะส่งผลให้ผลไม้ไทยของเราเนี่ยก้าวสู่ตลาดโลกได้อย่างมีคุณภาพค่ะ